Any luck, I believe I'm self-made, yeah.
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมและตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับแชมเปี้ยนใหม่นะครับผมที่กำลังจะเข้าเกมใน patch 4.3 เร็วๆนี้นะครับผมแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับผมก็เป็นแชมเปี้ยน AD Carry ตีใกล้ตัวแรกของเกมนะที่กำลังจะมาใน Wild Rift นะก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่จัดได้ว่าเล่นสนุกนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่มี skill play ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจนะครับผมแชมเปี้ยนตัวนั้นนั่นก็คือ nilah นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเพื่อนๆนะมารู้จักกับตัวละครอย่าง nilah นะว่า skill ของมันเป็นประมาณไหนทำอะไรได้บ้างนะเพื่อทำการศึกษาก่อนที่ตัวละครจะเข้าเกมกันนะครับโอเคก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหากันนะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม มาเริ่มที่ skill ติดตัวของ nilah กันนะครับผม skill ติดตัวของ nilah จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับผมส่วนแรกนั่นก็คือการสังหาร minion นะครับผมในเลนจะทำให้ตัวละครเพื่อนร่วมทีมของเราแล้วก็ตัวละครของ nilah นะครับผมได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะครับผมส่วนอย่างที่2นะครับผมความสามารถติดตัวของ nilah นะครับเมื่อเวลาเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับให้โล่หรือทำการให้ฮิวเรานะครับผมก็จะทำการแบ่งส่วนความสามารถนี้ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราด้วยอารมณ์ประมาณง่ายๆ ก็คืออย่างสมมติว่าถ้าโซโลกะฮิวให้เราหรือลูลูให้โล่เราอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดโซโลกะฮิวให้เราแบบปกติใช่ไหมเราก็จะได้เลือดคนเดียวแต่ถ้าเกิดเราเล่น nilah แล้ว โซโลกะฮิวให้เรานะครับผมโซโลกะก็จะได้เลือดไปด้วยประมาณนี้หรือถ้าลูลูให้โล่เราลูลูก็จะได้โล่ไปด้วยประมาณนี้นะครับนี่คือความสามารถของตัวละครอย่าง nilah นะ skill ที่1ของ nilah นะครับผม nilah จะทำการฟาดไส้น้ำของเธอไปยังพื้นที่ที่เราเล็งนะครับผมเป็นเส้นตรงนะศัตรูที่โดนก็จะโดนเป็นความเสียหาย AOE นะส่วนหลังจากนั้นนะครับผมตัวละครอย่าง nilah นะครับจะได้รับ buff นะครับผมเป็นการเพิ่มระยะโจมตีในระยะเวลาสั้นๆแล้วก็จะทำให้การโจมตีปกติของ nilah นะฟาดเป็นแบบ AOE นะครับผมหรือการโจมตีหมู่นั่นเอง skill ที่2ของ nilah นะครับผมเมื่อทำการกดใช้นะ nilah จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการปกคลุมตัวเองด้วยหมอกนะครับผมเป็นระยะเวลาหนึ่งไอ้หมอกอันนี้นะจะมีความสามารถนั่นก็คือมันสามารถหลบการ auto attack ได้นะครับผม auto attack ทุกชนิดเลยสามารถหลบได้หมดเลยนะครับผมและ skill นี้นะครับผมถ้าเกิดเราเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อนร่วมทีมของเรายังก็สามารถแบ่งความสามารถนี้ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราได้ด้วยแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมนั้นจะได้รับระยะเวลาที่น้อยกว่าตัวละครอย่าง nilah นะครับผม skill ที่3ของ nilah นะครับผม nilah จะทำการพุ่งนะครับผมตัวเองไปอย่างเป็นเส้นตรงนะครับผมหลังจากนั้นจะทำการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทุกตัวนะครับผมที่อยู่ในระยะการพุ่งผ่านของเธอส่วน skill 3อันนี้สามารถเก็บ charge stack ได้2ครั้งนะครับผม skill ultimate ของ nilah นะครับผม nilah จะทำการควงแส้ตัวเองไปรอบๆนะครับผมหลังจากนั้นระยะเวลาหนึ่งนะครับผมจะทำการดูดศัตรูนะครับผมเข้าไปอยู่ตรงกลางวง ulti ของ nilah นะครับผมแล้วทำการ slow ศัตรูทั้งหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครอย่าง nilah นะครับผมก็จัดได้ว่าเป็น AD Carry อีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นมากๆนะสำหรับคนที่ชอบเล่น AD Carry สไตล์แบบแนวบูบูเข้าไปคุกวงในอะไรประมาณนี้มี step ในการเล่นแบบโชว์เท่ๆนะแต่ว่า skill ของเขาเนี่ยจะออกแนวแบบว่าเปิด teamfight นะอาจจะเป็น AD Carry ที่สามารถใช้เปิด teamfight ได้ตัวที่ดีระดับหนึ่งเลยเพราะ ultimate ของเขาเนี่ยเป็นการรวบศัตรูเข้ามาอารมณ์ประมาณเหมือนบอลของโอเลน่านะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่จัดได้ว่าพิ้วมากๆ แล้วก็มี skill ในการแบบว่าเอาตัวรอดจาก skill 2ที่สามารถหลบการ auto attack ได้นะครับผมแต่ว่า skill เนี้ยหลบได้แค่การโจมตีปกตินะแต่ไม่สามารถหลบ พวก skill แบบว่าล็อกเป้าพวกที่มันไม่ใช่เป็นการ auto attack อย่าง skill ตบของคาซิกหรือพวกดาวกระจายของเซตอะไรประมาณนี้มันจะไม่สามารถหลบได้นะ แล้วก็ยังสามารถแบ่ง aura effect จาก skill 2ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรา ถ้าเกิดตัวละครเพื่อนร่วมทีมของเราเป็นพวกตัวละครที่ต้องไปเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสามารถแบบว่าทำให้เขาหลบการโจมตีระยะเวลาหนึ่งได้ก็ทำให้มีโอกาสในการเอาชีวิตรอดหรือประมาณนี้ดีมากๆนะสำหรับตัวละครอย่าง nilah นะครับผมก็ตัวละครตัวนี้กำลังจะเข้าใน patch 4.3 นะครับผมที่กำลังจะมาถึงนี้ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวละครอย่าง nilah นะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ